ฮัลโหล ว้าว วันนี้วันสบายๆสไตล์ TPAUL TPAUL ก็จะไปหาอะไรกินอีกตามเคย วันนี้เราจะไปกินร้านอาหารที่เป็นร้านพิเศษร้านหนึ่งเลยก็คือเป็นร้านพิซซ่าอิตาเลียนฝั่งธนที่ชื่อร้านว่า Embers เท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยมันจะเป็นร้านที่มีความเป็นสไตล์ Casual Dining มากๆ ก็คือว่าเหมาะสำหรับการสังสรรค์แล้วก็ไปกับหมู่คณะอะไรเงี้ยเพราะว่า portion ที่เขาทำเนี่ยเขาเคลมว่ามันก็มีความแบบใหญ่แล้วก็สามารถที่จะแชร์ได้ด้วยพิซซ่าที่เนี่ยมีความแบบ มีความเป็น original ที่มาจากอิตาลีจริงๆ รูปแบบการทำพิซซ่าของเนเปิลอืมถามว่าเนเปิลแตกต่างยังไง จริงๆ แล้ววิธีการทำหรือวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะแยะจากพิซซ่าปกติหรอก แต่ว่าเขาอาจจะอนุรักษ์สูตรการทำเนี่ยที่มันมีความเป็นแบบ simple อะแต่อร่อย คราวนี้ถามว่าแล้วจุดเด่นของมันคืออะไรก็คืออย่างแน่ๆเขาต้องทำด้วยพิซซ่าจากเตาถ่านก็คือมีความเป็นธรรมชาติ มีความน่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแป้ง dough เออแป้ง dough ของเขาเนี่ยจะมีวิธีการส่วนผสมและวิธีการหมักโดยเฉพาะ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาต้องมี ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแน่นอนที่จะทำ dough ตัวนี้ขึ้นมา และเขาก็เคลมว่ามันเป็น homemade นะเขาเขาทำเอง เพราะฉะนั้น อะไรที่สดคืออร่อยอ่ะ เพราะงั้นอันนี้พลาดยากครับประมาณตรงนั้นอ่ะจอดยังไงวะ เข้าทางข้างหน้าปะบางกอกน้อยก็อยู่ในโรงแรม อันนี้เหรอ และเราก็มาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้ว ดูบรรยากาศก็คือร้านค่อนข้างใหญ่เลย เนอะมากับหลายคนสบายๆเหมาะสำหรับพาเพื่อนมาเออ เมนูที่เราสั่งไปเมื่อกี้ เป็น salsiccia ก็จะมีความเป็นแบบมีความเป็นไทยมากขึ้น มีความเป็นพริกไทย แล้วก็มีความเป็น onion บอกไว้ก่อนว่า portion ค่อนข้างใหญ่ แปด ชิ้น เดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้เป็นยังไง ต่อไปส่วน appetizer เนี่ยมีให้เลือกแค่นี้เองอะ แล้วก็พาสต้าเนี่ยอ่ะให้ดูทุกเมนูของหวานไปเลยไหมของหวาน mascarpone panna cotta แล้วกันเล็งไว้ก่อน อยากกินอ่ะ เฮ้ยมันมีพิซซ่าหน้าหวานด้วยร้านอื่นไม่มีเนาะตัวนี้ก็จะมี Ember Signature เป็นเครื่องดื่มของเขา ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็น Summer Sun เพราะว่ามันมีความเป็นแตงโมแล้วก็มีเสาวรสเราก็คิดว่าเฮ้ยสไตล์สดใสแบบนี้มันต้องจัดการซะหน่อย ส่วนอีกตัวหนึ่ง granola honey yogurt milkshake จะเป็นเปรี้ยวแบบผลไม้กับเปรี้ยวแบบ มันๆอ่าโอเค จะเป็นขนมปังกรอบแล้วก็จะเป็นตัว Truffle butter ก็จะมีกลิ่นของทรัฟเฟิลเข้ามาด้วย แต่อร่อยนะ มันดูแบบง่ายๆอย่างนี้แต่อร่อย ก็คือแตงโมและเสาวรสก็คือสดชื่น double ทวีคูณ ตัวนี้มาแล้วก็จะมีความเปรี้ยวๆ มันๆ เข้มข้น อืม เบาๆ อร่อยเบาๆ มีกลิ่นน้ำผึ้งหอมๆ หวานเล็กๆ แล้วก็ healthy ด้วยเนาะ นี่ตัวนี้ที่เราสั่งไปก็คือจะเป็น salsiccia นะครับ จะมีหอม ซึ่งมันจะออกมาเป็นแบบแว่นๆเลย ค่อนข้างชิ้นค่อนข้างใหญ่ Caramelized Onion แล้วก็จะมีตัวเนื้อที่เป็น meat ก็จะเป็น home homemade sausage ไก่ผสมกับหมู แล้วก็เวลามันออกจากเตาอบเนี่ย มันจะมีความแบบติดไหม้กลิ่นแบบเตาถ่านอ่ะ เออ มันติดหอมติดกับอาหารเลยอ่ะ อร่อยมาก เรามาดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว salsiccia นะครับ นี่ รสชาติแบบนุ่มๆ เบาๆ ไม่กระแทกครีมแบบ หอมอ่ะ อืมที่สำคัญคือที่เด่นก็คือแบบแป้งมันดีมากเลย จริงผมว่าจุดเด่นมันคือแป้ง นี่นะครับ มีกลิ่นอาหารเบาๆ แต่ทุกอย่างโคตรลงตัว อืม เนื้อก็แบบกรุบกรับมากเลยอ่ะ ดีอ่ะ เนี่ย เขาจะมีแบบ presentation นะ ก็คือ display ให้เห็นไปเลยว่าทำยังไง แป้งมันคือแบบ ดูนะ ดีอ่ะ นี่แป้งแบบนุ่มแบบ อ่ะผมบี้ให้ดูนี่ เห็นปะ คือมันจะมีความแบบนุ่มแล้วก็มีความเหนียวแบบกว่ากว่าที่อื่นๆนะ ผมว่ามันอร่อย อร่อยเลยแหละ เนี่ยเห็นปะ อร่อย ได้แล้วเมนูพาสต้าก็คือ Diavolo Spaghetti ซอสมะเขือ กุ้งเนี่ยนะ มาแบบนี้เลย กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆ เราขอชิมรสชาติสปาเกตตี้ก่อนดีกว่า อืม มะเขือเน้นๆ รสชาติเข้มข้นถึงเนื้อ กุ้งลองกุ้งกันก่อน มีมันกุ้งแทรกๆอยู่ในนี้ด้วยประเด็น รอบนี้จะมาพร้อมกับสปาเกตตี้ ไป
เออไปเร็วๆเมื่อ
อืมกุ้งสดดี ดีครับ มีกลิ่นแบบ ความเป็นแบบ เครื่องเทศเล็กๆ และแล้วเราก็ถึงเมนูของหวานสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ มัสคาโปน พานาคอตต้า อุ้ยมีความ crumble อยู่ด้วยอ่ะ เนอะ เรามาลองเปิดเนื้อมัน อารมณ์แบบมีความแบบพุดดิ้งสุดๆพานาคอตต้าไป นี่ เนื้อมันแล้วก็สตรอเบอรี่สักหน่อยแล้วก็ crumble มา คือเอางี้แต่ละอย่างที่เขามาเนี่ย อร่อย แล้ว portion ก็คือ ดู จริงๆอ่ะคือกินไปประมาณแล้วสองสามคำก็คือโอเคแล้วไง เอาจริงอ่ะกินเป็น main ก็ได้นะ <laughs> มาแล้วความเสียหาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เออ ก็ถามว่าราคาเป็นยังไงโอเคนะ เพราะว่า portion เขาแบบบลึมบึมบัมมาก ของเขาเนี่ยจานหนึ่งใหญ่มากเลยกินได้หลายคนแต่เรากินเปลืองนิดนึง เปลืองพุง <laughs> กินพิซซ่าคนเดียวไปห้า สไลด์ทั้งหมดมีแปด
ถ้าอยากให้ผมไปรีวิวที่ไหนนะครับ ฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ